ฝ่าพายุลมฝน สู้ทนมาไกลเหลือเกิน เพียงก้าวเดียวให้เดินก็ยังไม่ไหว อยากจะมีที่พัก พอแรงหัวใจ ขอ
ไร่ซาไกสวัสดีค่ะ วันนี้เปิดหัวมาด้วยเพลงเพราะๆเลยนะคะ เพราะหรือไม่เพราะก็ฟังให้เพราะนะคะทุกคน วันนี้พี่จะชวนทุกคนมานี่ค่ะ มาดูมันเบอรี่หรือว่าหม่อนพันธุ์เชียงใหม่หกสิบของพี่นะคะ วันนี้มาดูว่าติดลูกดกแค่ไหนค่ะ นี่ยังไม่ได้รดน้ำเลยนะคะ ตั้งแต่ปลายฝน ปลายฝนช่วงเดือนตุลาคมค่ะ พี่ยังไม่ได้รดน้ำเลย เขาก็ออกลูกมาแบบนี้ค่ะ ที่ไร่ซาไกเนี่ยเลือกปลูกหม่อนเชียงใหม่หกสิบเพราะว่ารสชาติเนี่ยอร่อยกว่าบรรดาหม่อนทั้งหลายทั้งปวง <laughs> ข้อมูลนี้ได้มาจากกลุ่มคนรักหม่อนนั่นเองนะคะ พี่เลือกหม่อนพันธุ์เชียงใหม่หกสิบในบรรดากลุ่มคนรักหม่อนเนี่ยหลายเสียงบอกว่าหม่อนพันธุ์เชียงใหม่หกสิบเนี่ยเป็นหม่อนที่รสชาติอร่อยค่ะ แล้วก็สองคือพันธุ์เนี้ยทนแล้งค่ะ ปลูกได้ทุกสภาพดินเลยนะคะ เจริญเติบโตได้ดีทนแล้งด้วยนะคะ ส่วนสรรพคุณทางยาของเขานะคะ ช่วยลดน้ำตาลในเลือดค่ะ เหมาะกับผู้ป่วยที่เป็นเบาหวาน แล้วก็คนที่ควบคุมน้ำหนักไม่อยากอ้วนเนี่ยก็ปลูกหม่อนไว้กินเป็นผลไม้สดๆประจำบ้านก็น่าจะดีนะคะ ปลูกง่ายค่ะ ปลูกใส่กระถางก็ได้นะคะ เวลาที่ผลเขาสุกเนี่ยเราก็สามารถเดินมาเด็ดกินได้เลยนะคะ จะดีแค่ไหนถ้าเกิดว่าเรามีผลไม้อยู่หน้าบ้านนะคะ ช่วยลดความอ้วนได้ด้วย แถมยังปลอดภัยไร้สารพิษไร้สารเคมีด้วยนะคะ แล้วก็ภูมิใจอีกด้วยว่าเราปลูกเองเป็นผลไม้ที่ปลูกง่ายมากๆนะคะหม่อนเบอร์รี่เนี่ยก็ถือว่าเป็นพืชตระกูลเดียวกับเบอร์รี่นะคะ ซึ่งมีคุณประโยชน์กับร่างกายเรามากๆเลยค่ะ ยังมีสรรพคุณช่วยบำรุงหัวใจให้แข็งแรงนะคะ มีฤทธิ์เย็นช่วยดับร้อนแล้วก็ให้ความสดชื่นด้วยรสเปรี้ยวหวานที่เป็นเอกลักษณ์ของหม่อนนะคะ บำรุงสายตาด้วยค่ะ แก้อาการท้องผูก บำรุงเส้นผมให้ดกดำนะคะ แล้วก็ป้องกันโลหิตจางด้วย ข้อนี้เหมาะกับพี่มากๆเลย เพราะว่าพี่เป็นคนเลือดจางนะคะ เวลาไปบริจาคเลือดเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยผ่านเกณฑ์ไปสิบครั้งเนี่ย จะได้บริจาคสักแค่สองครั้งเท่านั้นเอง เพราะว่าความเข้มข้นของเลือดเนี่ยต่ำ ตอนนี้พี่ก็เลยต้องหันมาดูแลตัวเองค่ะ ปลูกผักปลอดสาร ปลูกพืชที่มันเป็นเป็นทั้งอาหาร เป็นทั้งสมุนไพร เป็นยารักษาโรคด้วยในตัว เราจะได้ไม่ต้องไปหาหมอ ตอนนี้มีคุณหมอเก่งๆหลายคนนะคะ ที่ออกมาทำช่อง YouTube ให้ความรู้กับทุกคน แล้วก็มีไลฟ์สดสอน เรื่องสุขภาพเยอะแยะเลยนะคะ มาอยู่ที่เราว่าเราจะค้นหาหรือว่าใฝ่หาเรื่องสุขภาพมากน้อยแค่ไหนนะคะ ต้องลองเข้าไปชมกันนะคะ ถ้าเราอยู่ในที่ดีๆ อากาศดีอาหารดีนะคะ ปลอดภัยจากสารพิษเนี่ยเราก็จะสุขภาพดีป่วยน้อยลงนั่นเองค่ะทำให้เราไม่ต้องไปหาหมอที่โรงพยาบาลค่ะ ก็ถือว่าช่วยลดภาระของคุณหมอ เพราะว่าทุกวันนี้คุณหมอก็งานเยอะอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราหันมาดูแลสุขภาพ ด้วยการปลูกพืชผักผลไม้กินเองนะคะ เท่าที่ตัวเองทำได้และหนึ่งในนั้นคือมันเบอรี่ค่ะ เป็นผลไม้ที่ปลูกง่ายที่สุดในโลกเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามไร่ซาไกนะคะ มีคลิปดีๆมาฝากทุกคนค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับไร่ซาไกด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ